ไรเดอร์ชาวนวัฒน์สวัสดีครับครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ สถานที่จัดงานวันดินโลกนะครับ วันที่ 14 ธันวาคม 2563 นี้นะครับ ข้างหลังนะครับ ข้างในเนะครับ ที่นี่เป็นสวน ดอก ปอเทืองนะครับ ปอเทืองนะครับนี่ครับ สวยงามมากเลยนะครับ ครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาทำ คลิป ชีวิตของไรเดอร์ชีวิตของผมเองนะครับ ผมในการเป็นไรเดอร์นะครับ ผมเป็น EP ที่ 2 นะครับ EP ที่ 2 นะครับ ก่อนที่จะรับชมนะครับ ผมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ผมขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยว เราไปชมกันเลยครับว่า EP 2 ผมจะแนะนำอะไรบ้างครับผมไปชมกันเลยครับ ครับก็ EP นี้นะครับผมก็จะมา เล่านะครับว่า ต่อจาก EP แรกที่ผมแนะนำตัวไปนะครับ ว่าผมเข้ามาใน foodpanda ได้ยังไงนะครับ ครับ หลังจากที่ เราปฐมนิเทศวันที่ 3 เสร็จนะครับ ต่อจาก EP ที่แรกนะครับ เราก็จะได้เสื้อนะครับผมเนี่ยเดี๋ยว เสื้อเป็นเสื้อแขนยาวนะครับเนี่ยครับเสื้อแขนยาวยาวมาถึงนี้นะครับ เสื้อแขนยาวตัวข้างในนะครับที่ผมใส่นะครับนะครับ จะได้เสื้อคนละ2ตัวนะครับ ผมจะได้เสื้อคนละ2ตัวหลังจากที่เราจ่ายค่าประกันอุปกรณ์ 2,000 บาทนะครับ แล้วก็ค่าประวัติตรวจอาชญากร 100 บาทนะครับ 2,100 บาท ถ้าเรา ชำระโอนเข้าบริษัทเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้เนี่ยนะครับ เสื้อ2ตัวนะครับ แล้วก็มีกระเป๋า เดี๋ยวผมพาไปดูกระเป๋า นะครับ กระเป๋าจะเป็นกระเป๋าเก็บอุณหภูมินะครับ ผมนี่ครับนี่ครับแล้วได้กระเป๋าใบนี้นะครับ ผมนี่กระเป๋าใบนี้นะครับ ก็ได้กระเป๋ามา1ใบครับ สีจะไม่ใช่อย่างนี้ครับสีจะสดใสอยู่นะครับ เราได้มาทาง City Manager เขาก็จะให้ พิมพ์หมายเลขนะครับ ผมนี่ครับหมายเลขนะครับ ติดท้ายกระเป๋านะครับ ผม นะครับติดท้ายกระเป๋า กระเป๋าแต่ละ รุ่นจะไม่เหมือนกันนะครับของผมรุ่นนี้จะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับเพราะเวลาขี่ไปกระเป๋าใบนี้มันจะโดนลมมันจะเปิดเองครับ เพราะว่าตัวตีนตุ๊กแกตัวนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เอามาเราก็จะเอามาประกอบเองนะครับ จะได้โครงมาหนึ่งอันนี้นะครับ มาโครงมาหนึ่งอันนะครับ แล้วก็หาตัวคล้องไว้คนเดียวนะครับนะครับตัวคล้องนะครับคนเดียว นะครับ แล้วก็จะมีอันนี้เก็บอุณหภูมินะครับ หาตัวคล้องไว้คนเดียว ซึ่งภายในกระเป๋าเราสามารถตกแต่งเองได้นะครับ แล้วแต่ จะไม่เหมือนกันนะครับ create คนเดียวเองเลยนะครับได้กระเป๋า มา2ใบนะครับ ไม่ใช่ใบนี้เป็นใบเล็กอีกใบหนึ่งนี่ผมไม่ได้เอามาด้วย เพราะว่าแถวนี้มันไม่ใช่มีห้างสรรพสินค้านะครับ ถ้ามีห้างสรรพสินค้า ไรเดอร์ทุกคนจะต้องมีครับเพื่อสะพายแล้วเข้าไปใน ห้างสรรพสินค้าเพื่อรับอาหารแล้วเก็บเอาไว้ในกระเป๋าเล็กแล้วก็สะพายออกมาไว้ในกระเป๋าใหญ่นะครับ แต่แถวที่ผมทำแถวป่าซางลำพูนนี่จะไม่มีห้างสรรพสินค้า เพราะว่าจะเป็นร้านค้าตามข้างทาง แค่เอารับอาหารจากร้านค้าแล้วก็ใส่กระเป๋าเลยไม่ต้องเข้าไปตัวอาคาร ก็เลยไม่ต้องใช้ก็เลยไม่ต้องนำมา เกะกะ <laughs> ครับผม ครับ จากนั้นจะได้อยู่2อย่างนะครับเสื้อ2ตัวเสื้อนี้ครับเสื้อในเป็นยูนิฟอร์ม แล้วก็ส่วนแจ็คเก็ตตัวที่ผมใส่เนี่ยนะครับ ท่านจะต้องชำระครบ นะครับชำระครบ 3,000 บาท อ้าวทำไมมี 3,000 บาทนะครับ 2,000 บาทค่าประกันอุปกรณ์ใช่ไหมครับผม อีก100 บาทเป็นค่าตรวจประวัติอาชญากรนะครับเป็น 2,100 บาท อีก 1,000 บาทมาจากไหนเป็นค่าดำเนินการนะครับ <laughs> ทางบริษัทเขาว่าเป็นค่าดำเนินการ ซึ่งผมก็เคยสอบถามมาแล้วเป็นค่าอะไรเขาว่าเป็นค่าดำเนินการ 500 บาทหัก2รอบนะครับ หัก2รอบ รอบแรกคือเงินเข้าเงินที่เราวิ่งงานนะครับ เข้ารอบแรกเขาจะหัก500 บาท นะครับ แล้วก็รอบที่2ถ้าเงินเข้ารอบที่2เขาจะหักอีก500 บาทเป็น 1,000 บาท ถ้าครบทั้งหมด 3,100 บาท เราก็ไปรับเสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้นะครับ กันแดดแต่ไม่กันลมไม่กันหนาวนะครับไม่กันฝนครับ จริงๆครับเนี่ยผมทดสอบมาละไม่กันฝน จริงครับรุ่นนี้แต่รุ่นจะไม่เหมือนกันนะครับรุ่นนี้จะไม่กันฝนกันแต่แดดครับ แล้วก็ไม่กันหนาวครับใส่ครับหนาวมากๆเขาบอกครับ ได้เสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้มานะครับอันนี้ รุ่นนี้จะมีซิปรุ่นมีซิปนะครับเนี่ยครับมีซิป เรื่องนี้มาเสื้อแจ็คเก็ตมาครับแล้วก็ครบแล้วครับผมส่วนถุงมือเราหาซื้อเองนะครับหามือแล้วก็ผ้าบัฟหาซื้อเองนะครับผ้าบัฟหาซื้อเอง กันแดดกันดำนะครับหรือว่ากันฝุ่นข้างหน้านะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับคือ ผ้าปิดจมูกนี่นะครับ ผ้าปิดจมูกเราต้องใส่ด้วยเพราะช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับโรคระบาด ต้องใส่ด้วยเพราะตอนนี้ผมมา ไม่เท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยมีคน ครับ พอได้มาเราก็ ส่วนกางเกงก็เป็นกางเกงสแล็กกางเกงสีดำ ขายาวเท่านั้นนะครับห้ามใส่สีสว่าง นะครับเกงวอร์มห้ามนะครับไม่งั้นจะโดนหักคะแนนหรือว่าโดนเข้าไปเตือนนะครับที่ออฟฟิศ รองเท้าต้องใส่รองเท้าผ้าใบนะครับ รองเท้าผ้าใบเท่านั้นนะครับห้ามใส่รองเท้าแตะทำงานนะครับ นี่เป็นชุดยูนิฟอร์มของ foodpanda ที่ผม ทำงานมาตั้งแต่เดือนเมษา63นะครับ เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา8เดือนผมทำงานมา8เดือนละวิ่ง foodpanda หลังจากช่วงโควิดนะครับที่ผมไม่ได้ไปเป็นไกด์ไกด์ตกงานครับ มัคคุเทศก์ตกงานครับเลยต้องมาวิ่ง foodpanda นะครับมาส่งอาหาร คือทำไปก่อนครับมีงานต้องทำนะครับ ต้องทำนะครับอย่าไปเลือกงานนะครับทำไปก่อนครับ ปัญหามากมายครับที่ผมทำงานมา8เดือนครับมากมายครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่ ทุกคนครับเล่าสู่ให้ฟังว่าปัญหาอะไรบ้างนะครับ ไม่ได้โลกสวยนะครับถ้ามาชมคลิปผมนะครับหนึ่งครับห้ามโลกสวยครับต้องเป็นโลกแห่งความจริงนะครับถ้าโลกสวยแล้วครับ ปิดไปเลยครับผมไม่เป็นไรครับ ผมนี่ต้องเป็นโลกแห่งความจริงนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ใกล้จะเวลาเข้างานละผมเข้างาน 11:30 นนะครับ 11:30 นช่วงนี้ นะครับเมื่อก่อน เราเข้างานก่อนเราก็จะได้เวลาพิเศษเวลานำมาทบได้แต่ช่วงนี้ไม่ได้ครับ เราเข้างานก่อนก็ไม่มีประโยชน์ครับเพราะฉะนั้น เราเข้างาน 11:30 ใช่ไหมครับเราก็เข้างานสัก 11:28 11:29 เข้างานอันนี้จะโอเคกว่า ไม่ต้องเข้างานก่อนถ้าเข้างานก่อนก็ไม่มีประโยชน์ครับพูดจริงๆครับไม่มีประโยชน์ครับไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนครับ เข้างานแรกๆเข้างานก่อนเราจะได้ออเดอร์นะครับมีออเดอร์เข้าก่อนแล้วก็ได้เวลาพิเศษได้เวลาแบบนำมาทบให้เราเพื่อนำมาคำนวณเป็น rate ให้ไรเดอร์เป็นเกรดให้ไรเดอร์แต่ตอนนี้ไม่ใช่นะครับ เราเข้างานก่อนก็ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นสักมา 11:28 ผมก็จะเข้างานละ นะครับตอนนี้ก็รอเวลานะครับรอเวลา ก็ วันนี้ผมเลิก 18:45 นหรือ 6 โมงเย็น 6:45 กับทุ่มหนึ่งนะครับ ผมวิ่งป่าซางยาวเลยครับ ซึ่งป่าซางที่นี่นะครับร้านค้าจะน้อยต่างจากตัวเมืองในลำพูนมาก ครับจะวิ่งอยู่2ที่หากเวลาไม่มีผมก็จะหากเวลามันจำเป็นที่ผมต้องไปวิ่งในลำพูนผมจะไปวิ่ง ผมเลยรู้ความแตกต่างระหว่างโซนในเมืองกับโซนชนบทในป่าซางนะครับ จริงๆครับมันจะแตกต่างกันมากเลย ใครมาวิ่งก็จะทราบครับ ว่าออเดอร์ไม่ค่อยไหลครับ ฝืดแต่ในเมืองจะไหลครับไหล แต่ว่ามันจะข้าม แม่น้ำกวงข้ามรางรถไฟข้ามถนนใหญ่ซึ่งข้ามไปข้ามมามันทำให้กว่าจะได้ สักออเดอร์หนึ่งอ่ะใช้เวลาสักประมาณ 30-40 นาทีก็ได้นะครับ ถ้ารถติดแล้วติดไฟแดงนะครับออเดอร์หนึ่งนะครับ จบออเดอร์หนึ่ง 30-40 นาทีนะครับ แล้วบางทีออเดอร์หนึ่งแค่18 บาทนะครับคนคิดดูว่า วันหนึ่งคุณจะได้กี่บาท จะได้กี่รอบแค่คิดคำนวณดู พวกผมไรเดอร์นะครับไม่ใช่ว่าอยากจะขับเร็ว นะครับ ต้องเข้าใจด้วยว่าพวกผม ต้องทำเวลา ถ้าไม่ทำเวลาเงินผมก็ได้น้อยวันหนึ่งคุณได้100 กว่าบาท200 กว่าบาททำงาน8 ชั่วโมงคุณพอไหมครับหักลบค่าน้ำมันแล้ว น้ำมันก็ขึ้นเอาขึ้นเอาแต่ค่าออเดอร์ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็บริษัทก็บ่นบอกว่า ขาดทุน ผมก็ไม่เข้าใจว่า บริษัทบ่นขาดทุนทุกปีแล้วบริษัทจะเปิดมาทำไมผมไม่เข้าใจ มีที่ไหนบ้างผมถามจริงๆอย่าโลกสวยนะครับมีที่ไหนบ้าง ร้านค้ากิจการบริษัทเปิดขาดทุนมาทุกปีแต่ก็ยังเปิดอยู่ ผมถามคุณหน่อยเขายังเปิดมาเพื่ออะไร ร้านค้าบริษัทเขาเปิดมาก็เพื่อหวังผลกำไรใช่ไหมครับ ครับตอนนี้มีออเดอร์เมื่อกี้มีออเดอร์เข้านะครับ <laughs> ขอโทษด้วยผมเลยกดรับออเดอร์พอดีออเดอร์เข้าอยู่ๆเข้าเฉยเลยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ของทั้งที่ว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้กดเข้างานนะ เห็นไหมครับบางครั้งแอปไม่เสถียรนะครับนะแอปไม่เสถียรนะครับเดี๋ยวสักพักผมก็ต้อง ใส่ผ้าปิดจมูกแล้วก็แต่งตัวไปรับออเดอร์แล้วครับก็นะครับ บางครั้งแอปพูดตรงครับช่วงนี้แอปของ foodpanda ไม่เสถียรนะครับเป็นอะไรก็ไม่รู้งองแงงงองแงง จริงครับผมยังไม่ทันกดเข้ารับงานเลยออเดอร์เข้าละ <laughs> ยังไม่กดเริ่มเข้างานเลยออเดอร์เข้าเฉยเลยจริงๆ <laughs> ผมก็ยังงงอยู่เลยแต่ก็ต้องจำเป็นต้องกดครับเดี๋ยวโดนหักคะแนนนะครับเดี๋ยวเราไปรับออเดอร์กันเลยครับ ครับ สักครู่นะครับเดี๋ยว ไปใส่ผ้าปิดจมูกนะครับ นะครับอันนี้ยาวหน่อยเป็นแนวนอนนี้แหละ ครับ ตามชมกันเลยครับผม ขออนุญาตใส่ผ้าปิดจมูกก่อนนี่ ครับ เวลาไปรับออเดอร์นะครับนี่ใส่ผ้าปิดจมูกป้องกัน safety first ครับผม safety ตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็ต้องมีแอลกอฮอล์นะครับเนี่ยต้องมีแอลกอฮอล์ หนาว ต้องมีแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ นี่นะครับแอลกอฮอล์นะครับเอาไว้ฉีดนะครับนี่ครับ เวลารับเงินจากลูกค้ามานะครับต้องฉีดเสมอครับเพื่อป้องกันนะครับ หมวกกันน็อกครับผมนี่ครับขาดไม่ได้เวลาขับขี่บนท้องถนนนะครับ ครับแล้วก็เราก็ไปรับออเดอร์กันเลยครับนี่ครับ ไปรับออเดอร์ครับใกล้ๆนี่ครับเดี๋ยวลูกค้า ครับ เราไปรับออเดอร์กันเลยครับ ดูรถด้วยนะครับรถข้างหน้า
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.
ครับหลังจากที่เรามาถึงร้านค้านะครับ เราก็จะต้องมา บอกลูกค้าบอกลูกค้าบอกเจ้าของร้านว่าเรามารับออเดอร์ที่ไหนนะครับ ออเดอร์20นะครับ โอเคครับ20แล้วก็ให้เขารู้ว่าเรามาถึงแล้ว จากนั้นเราก็นั่งรอนะครับผม นี่นะครับนั่งรอนะเมื่อกี้เข้ามามี พนักงานต้อนรับ reception นี่นะครับ reception นะครับ มาต้อนรับ ออเดอร์20ครับผมครับผมครับผมได้ครับ ครับผมหลังจากนั้นเราก็รอครับผมรอจนกว่าทางร้านค้าเขาก็ จะทำมาให้เรานะครับจากนั้นเราก็เปิดกระเป๋ารอไว้เลยครับนะครับ ทำกระเป๋ารอไว้ครับแล้วเราก็มาใส่นะครับ ครับ สำหรับ EP นี้นะครับนี่เป็นตัวอย่างนะครับตัวอย่างในการรับออเดอร์ของไรเดอร์ทุกคนนะครับบางคนเขาก็มาถึงแล้วก็นั่งเลยไม่บอกอะไรนะครับแต่การทำงานของไรเดอร์นะครับจะต้องทำงานตามครบกระบวนการนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการผิดพลาดหรือแก้งานหรือเสียเวลา นะครับ เราก็ต้องแจ้งออเดอร์จากนั้นออเดอร์มาแล้วก็ดูว่าในออเดอร์นั้นมีอะไรบ้างนะครับ มีออเดอร์อะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นมีก๋วยเตี๋ยวก็ต้องมีชุดพริกใช่ไหมครับมีชุดพริกมีถ้าเขาขอช้อนส้อมเราก็ลองช้อนส้อมให้เขาด้วยนะครับช้อนส้อมชุดพริกนะครับอย่าลืมนะครับเป็นสิ่งที่มากับอาหารนั้นๆนะครับน้ำจิ้มอะไรบ้างเราก็ต้องดูครบไหม น้ำครบไหมก๋วยเตี๋ยวของอะไรครบไหมลองเช็คครับ เปิดดูแล้วเช็คด้วยนะครับผมอันนี้ย้ำนะครับเพราะไรเดอร์บางคนเขาก็ลืมก็มีนะครับครับสำหรับ EP นี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับแต่เดี๋ยวมา เจอกัน EP ที่3นะครับ EP ที่3เราก็มาเจอกันนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ